น้องมาตา น้องมาตา วันนี้เรามีภารกิจสำคัญ เราจะต้องไปเก็บดาวให้ครบ เพื่อที่เราจะได้เปิดกล่องเวทมนต์ลึกลับ
โอเค
โอ้ อยากรู้จังเลยในกล่องเวทมนต์จะมีอะไรนะ
ตรงนั้นค่ะ
เราไปกันเลย เดินตามหาดาวกัน เฮ้ย น้องมาตา อันนี้คืออะไรคะ ว้าว มันคือแผนที่น้องมาตาดูสิ เฮ้ย เราต้องไปจุดไหน เราไปจุดนี้ หรือเราไปจุดนี้ดีคะน้องมาตา
ต้องเอาไปใช้ช้อนด้วยค่ะ
ไปสำรวจเหรอคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย น้องมาตาเจอดาวไหมคะ
ไม่นะคะ
เดินไปดูทางนู้นสิ
โอเค
จะมีไหมลูก มีดาวไหมคะทางนี้ ตามหาดาวกันค่ะ เดินตามหาดาวกัน เอ๊ หรือมันจะอยู่ในพุ่มไม้ตรงนี้คะ น้องมาตา น้องมาตาคะ
ฮะ
หรือว่ามันจะอยู่ในสวนดอกไม้มหัศจรรย์ตรงนี้
ใช่
Wow.
ก็อยู่
เอ๊ หายังไงก็หาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน น้องๆจ๋า เพื่อนๆจ๋า เห็นดาวกันไหมคะ มองหาช่วยทีสิ เอ๊ อยู่ไหนนะเนี่ย มีไหมคะ มีไหม ไปดูซิ ไปดูซิ มีไหมคะ น้องมาตา เจอ
ตัวผักค่ะ
ฮะ
ตัวผักมาจากตัวกันดีค่ะ
หรอคะ เจอไหมคะ
ไม่เจอค่ะ
เฮ้ย มามิ น้องมาตาได้ยินเสียงอะไรไหมคะ วิ่งวับวิ่งวับ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ เฮ้ย อะไรอยู่ข้างหลังตรงนั้น ตรงต้นไม้ ตรงต้นไม้ค่ะ นี่เห็นไหม ดาวใช่ไหมคะนั่น
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ดาว ดาวจริงๆด้วย ดาวดวงแรกค่ะ น้องๆจ๋า ว้าว เจอแล้ว น้องมาตา มีว่าทางนี้มันดูมืดๆไหมคะ น้องมาตา
ค่ะ
น้องมาตาต้องเลือกทางให้ถูกนะลูก มันมีสองทางให้เลือก
โอเค
ถ้าเลือกสองทางถูก เราจะไปเจอดาว เราจะไปเลือกทางไหนดีคะ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา น้องๆว่าน้องมาตาควรจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดีคะ ขวาเหรอคะ ไปกันเลย ไปกันเลยค่ะไปกันเลยอันนี้คือทางซ้ายนะคะน้องๆเจอดาวไหมคะเนี่ย ไม่เจอดาวเฮ้ยมิมี่เห็นแสงอะไรแวบๆอยู่ทางนู้นน้องมาตามิมี่เห็นแสงแวบๆอะไรอยู่ทางนู้น ตามหาดาวกันค่ะตามหาดาวกัน เฮ้ยอยู่ตรงไหนคะเนี่ย ว้าวน้องมาตาเจอดาวแล้วไหน ว้าวขอดูหน่อย ว้าวไหนคะ ขอดูหน่อย ว้าวเจอดาวอีกดวงแล้ว ว้าวหลายดวงเลยเก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยเย้ ว้าวมีอีกเหรอคะเนี่ย ว้าวอุ๊ย
Oh my god.
อันนี้เป็นอุ๊ยดาวสีเหลือง ดาวสีเหลืองมันน่าจะเป็นดาวปลอมหรือเปล่าคะน้องๆจ๋า หมามีว่ามันเป็นดาวปลอมแน่เลย
ไม่ได้ปลอมเนี่ย
อะไรนะคะ
ปลอม
ใช่มันเป็นดาวปลอมเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเฉพาะดาวสีฟ้าใช่ไหมคะไปกันต่อเลยค่ะ
มันไม่เจอเราไหม
ไม่เจอดาวเลยค่ะแต่ว่าที่เราไปเมื่อกี้เจอดาวเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้เหมือน น้องมาตาเห็นดาวเยอะเลยใช่ไหมคะ ดาวอยู่ตรงนี้เยอะเลย ว้าวแต่ ว่า เราอ่ะ ต้อง เลือกดาวให้มันถูกสีตรงกับอยู่ในแผนที่
ไม่เจอแล้วค่ะ
อุ๊ยทำไมน้องมาตาเก่งจังเลยมันต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ ว้าวเก็บดาวเก็บดาวเก็บเอาหมดเลยเก็บเอาหมดเลยเก็บเอาหมดเลย
ไม่ผีอ่ะ
พี่จะมานะเร็วๆนะคะเหมือนตัวสัตว์ประหลาดวิ่งไล่เราด้วยใช่ไหม โอ้ยเมื่อกี้น้องมาตาวิ่งหนีใช่ไหมคะโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยค่ะน้องๆจ๋าเฮ้ยมาเก็บดาวช่วยน้องมาตากันค่ะมันมิจะพาไปดูตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้น ไปดูค่ะเดินไปดูค่ะ น้องๆจ๋าเหมือนเราได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยน้องมาตา เห็นไหม น้องมาตานู่น น้องๆเห็นไหมคะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มีนะจะไปละพี่ไปพี่ไป
เฮ้ย
น้องมาตา น้องมาตาดาวอยู่ตรงไหนเลยคะ ตรงนู้นไหม ตรงนู้นไหมคะไหนลองไปดูดิ เฮ้ยจิ้งจกไปนู่นแล้ว มา
มันจะลังกับบนกับป๊าป๊า
แล้วคะ
มันจะลำไปตบมัน
เฮ้ยป๊าป๊าว่ามันน่าจะอยู่แถวนั้นนะ
มันจะลำไปตบ
ลองไปดูดิ ต้นนี้หรือเปล่า
มันมีจับประหลาดไหม
สัตว์ประหลาดได้หรอ ไม่มีค่ะ
โอเค
นี่คะ ไหนเอ่ยเฮ้ย น้องมาตา
ค่ะ
ใช่ไหมคะนะ ดาวดวงสุดท้ายของเราใช่ไหมคะ เห็นน้องมาตาขึ้นไปดูแล้วค่ะ ตรงไหนคะอยู่ไหน เอ้านี่ไงใช่หรือเปล่านี่
ได้ค่ะ
ว้าเย่ เย่ เย่ดาวดวงสุดท้ายของน้องมาตา ว้าว
โอเค น่า สวยมาก
ดาวสวยมาก
น้องมาตาคะ วันนี้เราเก็บดาวได้หลายดวงเลยใช่ไหมจ๊ะน้องมาตา ว้าว มา ทีนี้เราจะมาหยอดดาวลงกล่องเวทมนต์กัน
โอเค
ว้าว กล่องเวทมนต์ตกลงมา กล่องเวทมนต์อยู่ตรงนี้ น้องมาตา มันมีลุ้นมากๆเลยว่าเราจะได้อะไรในกล่องเวทมนต์ เย้ เสร็จแล้วตบมือ เย้ เรามารวมพลังกันเถอะ
โอเค
เพื่อที่เราจะเปิดกล่องเวทมนต์นั่นเอง น้องมาตา ไปค่ะ จับมือมามี ไป1 2หลับตา ปิ้ง ฮะ เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะเนี่ย เฮ้ย
กัน
ว้าว
อะไร
กล่องเวทมนต์ เปิดดูสิว่าเราได้กล่องอะไรหลังจากที่เราไปเก็บดาวมาครบ ว้า
ว้าวอาเตนี่นะ
ว ไอติมนี่นา ว้าว น้องๆ มันคือไอติมไดโนเสาร์นั่นเอง เย้ วันนี้กินได้ไหมคะ โอ้ไหน ดูสิ ว้าวรสสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
โอเค
จัดการเลยไอศครีมก่อนนะคะ บ๊ายบาย